พี่เนี่ยหิวแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันดิ รอนานแล้วไปนาทีก็ไม่รู้
แกมาแล้ว ขนม กินกินดิ นมค่ะ ผลไม้ที่มีนะแกกินหรือเปล่า กินเลยกินเลยกินเลย
โอ๊ยแกปวดท้องอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้ยแกเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ ฉันกินอันนี้ลงไปมันเลยปวดท้อง
งั้นไม่เป็นไรแกอ่ะฉันมี ยาเคลือบกระเพาะสงสัยแกเป็นกระเพาะนะแกลองกินดิได้
ฉันก็รู้สึกปวดท้องเหมือนกัน
ปวดท้องเนี่ย
จุกมากเลย
มีแค่ยาธาตุน้ำขาวอ่ะกินปะ
ก็มีนะแก
แกยาสุดใจมากเลย สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิราพรทองประเสริฐค่ะ
ชื่อนางสาวไสธรไวยแสนค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเป็นกรดเป็นเบสในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะสำหรับกรดตัวแรกนะคะ ก็คือ1ค่ะน้ำอัดลมค่ะ ก็มีส่วนประกอบคือน้ำน้ำตาลแล้วก็กรดคาร์บอเนตค่ะ2ค่ะผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวค่ะ ก็มีวิตามินซีสูงค่ะ มีความเป็นกรดก็ทำให้เกิดการต้านอนุมูลอิสระค่ะ ค่ะ3ค่ะก็คือน้ำส้มค่ะ ก็มีวิตามินซีสูงมีความเป็นกรดก็ให้คุณค่าทางโภชนาการค่ะ ค่ะ อันที่4ค่ะก็คือนมเปรี้ยวค่ะ ก็มีความเป็นกรด ก็ให้คุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราย่อยง่ายค่ะ
เบสนะคะ ผงฟูมีความเป็นเบสค่ะ พบมากในขนมเค้กและขนมปังค่ะ ยาเคลือบกระเพาะเป็นเบสนะคะ ช่วยลดการอักเสบหรือแผลในกระเพาะอาหารได้ค่ะ ยาธาตุน้ำขาวนะคะ บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อและแน่นท้องค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ